การเป็นครูมีความรับผิดชอบหลายอย่าง เพราะนอกจากการศึกษาแล้วยังต้องเตรียมเด็กไปสู่อนาคต พวกเราในฐานะครูจะต้องให้ความรู้ บ่มเพาะ ให้ความรักและเคารพกับเด็กของเรา เพื่อให้เขาเชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นคนที่ดีเท่าที่เขาจะเป็นได้ พระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ และรับรางวัลเกียรติยศ เนื่องในงานวันครู ปีพุทธศักราช 2565 ด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางดวงทิพย์ กิ่งสีดา เกิดเมื่อวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันอายุ 33 ปี ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติด้านการทำงาน ปีพุทธศักราช 2556 บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนวัดหนองกันเกลา ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต 2 ต่อมาปีพุทธศักราช 2562 จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านโคกลอย ตำบลโคกสว่าง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 รวมอายุราชการ 8 ปี 7 เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ 1. ได้รับรางวัลครูดีเด่น ตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพครู เนื่องในงานวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2561 ระดับเขตพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองกี่ 2. ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2564 3. ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน ในโครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ปีพุทธศักราช 2564 4. ได้รับรางวัล ครูผู้พัฒนานวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับกลุ่มโรงเรียนสว่างสูงกระสัง เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา มีการแสดงออกที่ดีทั้งทางอารมณ์ กิริยามารยาท มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน และมีการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ทั้งต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง ผู้เรียน และบุคคลอื่นทั่วไป ครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ได้ประพฤติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติทางราชการ รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ และกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี อีกทั้งยังให้ความร่วมมือกับชุมชน และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ชุมชนจัดขึ้น ครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา เป็นผู้มีความใฝ่รู้ ใฝ่เรียน โดยได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาโท สาขาวิชาบริหารการศึกษา ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ อีกทั้ง ครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ยังได้ดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแบบอย่างและเป็นแนวทางที่ดี ทั้งต่อลูกศิษย์และบุคคลอื่นทั่วไป ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทย และรายวิชาอื่นๆ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยได้สร้างและพัฒนาหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย มีการประเมินหลักสูตรและตัวชี้วัดของทุกสาระการเรียนรู้ เพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด โครงสร้างรายวิชา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย โดยใช้เทคนิคในการจัดการเรียนรู้ มีกิจกรรมที่สอดคล้องเหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา มีการจัดทำข้อสอบรายวิชาภาษาไทย เพื่อการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างเที่ยงตรง เหมาะสม และตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ อีกทั้งครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ยังได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อวิเคราะห์ แก้ปัญหา และพัฒนารูปแบบการสอน ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานด้านการเงิน และการบัญชีของโรงเรียน งานประกันชีวิตของนักเรียน งานด้านสาธารณูปโภคของโรงเรียน โครงการที่รับผิดชอบ ได้แก่ โครงการการอ่าน คิด วิเคราะห์ เขียน และโครงการรักการอ่าน ครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ได้บริหารจัดการชั้นเรียน โดยได้สำรวจความเห็นของนักเรียนในการจัดการชั้นเรียน เพื่อสร้างกฎ ระเบียบ และวิธีปฏิบัติในรายวิชาที่ได้รับผิดชอบ และในระดับชั้นที่ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้น ได้อบรมสั่งสอนผู้เรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดี มีการจัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน บันทึกการให้คำปรึกษาต่างๆ แก่นักเรียน ทั้งด้านสุขภาพกาย และสุขภาพจิต มีการสร้างแบบวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน SDQ และมีการเยี่ยมบ้านในทุกปีการศึกษา อีกทั้งยังมีการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และส่งเสริมผู้เรียนในด้านต่างๆ อีกด้วย ด้านที่ 3 ด้านผลการจัดการเรียนรู้ จากการปฏิบัติหน้าที่ของครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าประกาศค่าเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test หรือ RT สูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 และผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีความเคารพในสิทธิ หน้าที่ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น อีกทั้งผู้เรียนยังมีสุขภาพจิต สุขภาพกาย และสุขนิสัยที่ดีอีกด้วย ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ คุณครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ได้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ได้ช่วยเหลือ พัฒนา สนับสนุน และส่งเสริมศิษย์ให้มีความรู้ ความสามารถ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน แนะนำด้วยความเป็นกัลยาณมิตร คุณครูดวงทิพย์ กิ่งสีดา ขอน้อมรับทุกข้อคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ